สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับพวกเรานะฮะ
เอ้ยเป็นไร
ตายแล้ววันนี้ขอเปลี่ยนเป็นแบบว่าน่ารักน่ารักน่าชังนะฮะขอเป็นกระเทยหนึ่งวันแล้วกันนะคะโอเควันนี้ก็พบกับหนูนะฮะสวิสคนเดิมเพิ่มเติมก็คือน้องเบนนะคะโอเค
แย่งคำพูดดิ
แย่งคำพูดอะไรวันนี้ก็จะไม่รอช้านะฮะกับทีมที่แบบว่าแข็งแกร่งที่สุดในอินาซึมะเจแปนนะคะ ก็เจอกันเลยนะฮะกับทีมนี้ทีมอะไรครับ
พูดได้ดีก็ได้
โอเคโอเคพูดดีๆก็ได้เอามา
ทีมนี้มันทีมไม่เคยเห็นแต่จริงๆมันเป็นของทีมของไอ้ตัวนุ
ตัวอะไรครับ
นี่เอลิกะนี่ทีมนี้
ลิกะทีมเบนไหน
นี่ตัวนี้ที่มันเป็นทีมของตัวนี้
อ๋อทีมของตัวนี้ใช่ไหม
แต่แล้วก็มันอะไรไม่รู้ตัวนี้ไม่เคยเห็น
เอาแล้วทำไมถึงไม่มีลิกะ
ไม่รู้ลิ เนี่ยตัวเนี้ยพวกเนี้ยลิทีมที่กะเอง
โอ้โหนี่แบบ TP 101นี่คือจะสู้ยังไงวะเนี่ย
สวย สวยมากๆไอ
มาเราก็ไม่ยอม
เดี๋ยวตัวนี้ชอบคาเซมารุ
จริงไหม
จริง
จัดไปฮะเราก็ไม่รอช้าในการเปลี่ยนตัว
แล้วเราก็ไม่มีคาเซมารุด้วย
งั้นก็เอากลับมาเหมือนเดิมเอาไอ้เตี้ยนี้เข้าไปฮะเป็นมิดฟิลด์ไหมวะไม่บอกเลยนะว่าเป็นสถานะไหนมิดฟิลด์นี่ก็เป็นมิดฟิลด์นะนี่กองหน้าวะโอเคนะก็เอา น้องโกเอนจิเก็บไปก่อนนะครับแล้วก็ เล่นตัวนี้ไปเลย โอเคไม่รอช้ากับการที่แบบว่าทีมผู้หญิงที่ในชีวิตจริงไม่น่าจะมีอย่างนี้นะครับทีมผู้หญิงมาเล่นกับผู้ชายเนี่ยโอเคเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับกับ
นะคะ
Inazuma Japan
เจแปน
11 Striker 2013 วันนี้ก็ชื่อยาวไป ไปจัดไปนะฮะกับทีมนี้
จัดไปกันเลยนั่นเอง
จ้า
เสียไก่สกา
เสียไอ้ไก่ซ่า เสียไอ้หมูซ่าเสียไอ้เป็ดซ่าได้ไหมแล้วมันไก่ซ่า
เสียน้ำโคซ่า
น้ำโค้กซ่าอะไรไก่ต้มน้ำโค้กได้ยังไง โอเคค่ะวันนี้นะคะ
ไอ้ดีๆเกลียดเสียงวันนี้มาก
เจอกันหน่อยนะคะนี่ชื่ออะไรแล้วนะคนเนี้ย
แล้วสุมิ
นัสมิจังนัสมิจังเตะบอลไปให้ตรงเตี้ยนะคะคือบอกได้ตามตรงเลยนะคะว่าไม่รู้จักสักคนเลยที่อ้าเอ้ยตายแล้วเธอ
ได้เลย นี่ของผู้หญิงเป็นไง
สะดุดขี้มดตายแล้วว่าอย่างนี้เราต้องส่งไปให้นัสมิจังโอ้ตายแล้วนัสมิไม่ได้บอลเลยอ่ะ
โอ้เอาไว้ดีๆหน่อยนะ
เอออย่าทำอย่างนี้นะโกเอนจิจังโกเอนจิไม่ สไลด์แบบนี้มันไม่ดีนะจ๊ะ
เจอกันหน่อย
เฮ้ย
ฮึบ
นี่มันท่าอะไรเนี่ย
พายุ ระเบิดเพลิง
ตายแล้ว เจออย่างนี้บอกได้คำเดียวว่ารับไม่ได้แน่ๆเอาไปเลยขั้น3
หัดไหลขอบเขต
ขอบเข ตเอ้ยธรรมดาก่อนเลยนี่แน่นี่แน่จึบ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 
มองเกินไม่เสียงเนี่ยเอาเสียงผู้ใจก็พอได้เลย
เสียงผู้ชายไม่ได้เล่นตัวผู้หญิงนะเสียงผู้ชายไม่ได้ ไม่ให้หรอกนะเอาเดี๋ยวผู้ชายอ่ะ
อีเทอร์โน นิวไอซ่าดิซาร์
เอ้ย
อีเทอร์โนนิวไอซ่าดิซาร์เป็นไง
อินเทอร์เน็ตพิศาจเหรอขอขั้นสองก็พอสู้ตายนะคะฮึบหมัดเหล็กคุณธรรม
อันนี้มันอังกฤษ
G2 นี่แน่อ้าติดหน้าผู้หญิงเลย
เมื่อกี้ตอนเป็นงามัดเล็กคุณทำเหมือนน้องนี่
จริงเดี๋ยวทำไมเป็นคนอย่างนี้ทำไมเป็นคนอย่างนี้
เยี่ยมเลยภูมิกี้
มาจัดไปฮะกับทีมนี้นะครับผมเราไม่รอช้านะครับกับการที่แบบว่านาซึมิ
ได้เลย
อะไรได้เลยอะไรได้เลยอะไร
อิจิโร่เกะ
เฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้
เอือถูกเลยเป็นไง
ต้องเตะก่อนไม่ได้สิไม่มีท่าเตะอะทำไงดีก็อย่างไรก็ต้องใช้ท่าภาษาสินะ
โดนเลยเป็นไง ได้เลย
ไม่สู้ไม่ได้เลย
เต้าหู้
โอ้โหเต้าหู้ทอดได้ไหมอะน่ากินจังเลยอ่ะโอ้ไม่นะ
ยอ
ไม่นะ
มาเจอดิกะหน่อย
ลิกะอะไรลิกะอะไรนาซึมิจังสู้ๆนะ
โลกันสเปเชียล
ลิกะทำไมไม่อยู่มาอยู่ไม่อยู่มาอยู่กับทีมพวกเราอ่ะคืองงมาก
ขั้นหนึ่งพอ เอ้ย ไอ้
เคยกลัวไหมอ่ะเคยกลัวไหมอ่ะถาม ฮึบหัดไรขอบเขตฮัดจืดอะจืด
เอามุกเดิมดีกว่าไหม
เดี๋ยวไม่ได้จริงๆไม่ได้จริงๆเล่นตัวผู้หญิงอะทำไม่ได้ ฮึจึ๊บส่งไปเลยทำไมกองหลังไม่มีสักคน เอ้ยตัวนี้ยิงได้ด้วยแม้ว่าจะอยู่กองหลังก็ตามเอาไปเลยขั้นสองฮึด
โลกัน
โรสสเปรดวีทูเดี๋ยว
เล่นแบบนิกะนี่นะนี่แน่เป็นไง
เฮ้ย ขึ้นสุญญากาศอ๋อไม่ใช่
ตั้งหัน เร็วเพิ่ม
ท่านี้เหมือนขึ้นสุญญากาศมากเลย
เย้ได้แล้วอะไรทกโกะ
โทโกะ โตเกียวทาวเวอร์ใช้อีกแน่ๆเลยไม่ให้หรอกนะ
เอื้อโดนเลยเป็นไง
ตายแล้วนะซึมิจังเล่นมันเลยนะฮะยิงมันให้เข้าเลยนะซึมิจัง ขั้นสามไปเลยนะซึมิ ประสานก็ได้อะสักใครสักคน ไม่ประสานแล้วยิงเลยโรสสเปซบีท
เนี่ยูตั้งใจไม่ได้เนี่ย
เย้จริงไหม เดี๋ยวยังมีสองท่าเลยนะ
ว่า ใจ ปึ๊บมัดเล็กคุณธรรมแห่งความพิโรธดิเฟเมอร์
เดี๋ยวตัวผู้หญิงพี่ยังมีแบบว่าหัดในขอบเขตเลยนะ
เป็นไง1-1นะครับเอนโดกระจอกจังเลย
แบบว่าบอกได้คำเดียวนะครับว่าผู้หญิงตีลังกาได้ยังไงนี่งงมาก
มึงยืย
เดี๋ยวจะทำเสียงดังทำไมคะอ่ะโอเคเราก็มาเริ่มกันต่อเลยฟูบุกิอ่ะ
เฮ้ โอเค เบื่อเบาเลยเป็นไง
ไม่เห็นจะฟาตรงไหนเลยอ่ะ
ได้เห็นของจริงนี่ทุกคนจะหาจริงๆเลยนะเนี่ย
เรือ จะหาตรงไหนนะไม่เอานะไม่เอาฮึดขอเขามั่งอ่ะไม่เอาอ่ะนัซึมิจัง นัซึมิ
เอื้อเป็นไงปลิวเลย
งั้นก็ต้องส่งให้ลิกะ เอาลิกะไม่รับลิกะไม่รับได้ยังไงอ่ะ
ไอ้อ้วนวิ่งช้าจริงๆเลย
ก็ต้องเจอท่านี้หน่อย อ้าว นี่คือการหลอกเหรอเฮ้ยจึ๊บ อะจึ๊บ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 
เอ้ย ไอ้นี่มันผู้หญิงกับผู้หญิงหลงรักผู้หญิงกันเนี่ยนะ
เอาเลสเบี้ยนน่ะไม่รู้จักเหรอฮะ
ไอ้นี่มันชอบผู้หญิงได้เลย
ต้องกำ ตายแล้วว่าอย่างนี้มันก็ต้องเจอกันหน่อยนี่แน่
สวยละ
รัศมีจังรับไปเลย เธอเอารูปท่าเตะที่แข็งแกร่งที่สุดหน้าบัดอ้าวฮือ
The Tower เริ่มสู้ไม่ได้เลยเว้ย Inazuma Japan เราเอ้ยไม่ใช่ Inazuma Eleven
Go Striker 2013 เอาไม่ใช่
ไม่ใช่นะ อะไรมูอีเลเว่น
โอ้โหณจุดนี้นะครับบอกได้คำเดียวนะครับว่า2ทีมนี้นะฮะสู้กันอย่างสูสีมากนะครับต่างคนต่างได้ประตูแค่ลูกเดียวเท่านั้นนะครับไม่รู้ว่า2ทีมนี้จะสู้กันได้หรือไม่คอยติดตามชมตอนต่อไป
ไป พ้น สวัสดีครับ
เดี๋ยวเล่นพูดท่าชื่อท่าเร็ว
โค้ชไฟเยอร์
เอ้ยสุดยอด
ก็คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว ยังก็ต้องเจอนี่หน่อยฮะเฮ้ยเดี๋ยวกดผิด
โง่เลยไง
บ้าเฮ้ย
อ่ะเดี๋ยวอะ
เอ้ยอัดในคุณธรรมไม่ได้เหรอ
เร็วเลย
ตายเลยเว้ย
เอามุกเดิมดีกว่า
ไม่เอามันพูดไม่ได้จริงๆอะเล่นตัวผู้หญิงมันจะพูดแบบมุกเดิมได้ยังไงอะ
มุกนี้ไม่ขำมันซะเลย
ไม่ขำก็ช่างมันเถอะขอเตะมันก่อนแล้วกันนะฮะเฮ้ยไม่ได้หรอกเธอไม่ได้หรอกโรสแพท
อีนะ ยัง
คือเฉยๆมีทูด้วยเหรอ
มีทู เจอๆทำไมเอาเอื้อ
เอื้อไม่ยอมต้านอ่ะตายแล้วคากิมิยะฮะ
เลย
ชื่ออะไรนะ
ตามยามา
โอเคเบยาม่า
ไอ้การ
คากิมิยะนี่คือใครวะนี่ก็งงมาก
เออแน่เอลเอซ่า
บอกได้คำเดียวว่าชื่อญี่ปุ่นนี้จำยากที่สุดแล้วนะจ๊ะไม่อยากจะพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากก็แบบว่า
เท่จริงๆเลย คิโดอ้าวคิโดไปไหน
โอ้ยบอ โอเคมาดูกันโซตามต่อเลยนะฮะตายเลยเว้ย โอ้นักพากย์เขายังทำได้หลายเสียงเลยทำไมเราจะทำไม่ได้ล่ะฮะ
ไปไอ้พ้น
เฮ้ย
บอลร่วงตา
นี่ฉันบู หน่อยแน่เฮ้ย
เป็นไร
ที่แกคิดเนี่ยมันจะเป็นได้ยังไงกันเนี่ย
อิจิโนเซ
อิจิโนเซจังเฮ้ย
ยิง หลอก
หน่อยแน่พวกเรานี่แหละเป็นกระสือที่แปลงเพศมาแล้ว <laughs> ถึงเวลาแล้วที่เราต้องจัดการพวกนายให้ตายไปเลยเฮ้ยเจ้าทีเลยชอบกดสตาร์ททุกทีเลยมันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเฮ้ยไม่มีทางหรอกหน้าหมุนตัวสองทีแล้วก็
ไอ้ด้าหมดก่อนบอกไอ้ด้าหมด
เข้าไปเลยอ่ะเฮ้ยนี่ต้องเป็นผู้ชายของแท้น่ารักอ่ะ
คิโด
เฮ้
นี่นักกีฬาจากซีโกคุไปชอบเด็กอย่างกันเดียวจริงๆเลย
ใช่คนนี้คือใครก็ไม่รู้สินะเฮ้ยโดนเลยกองล้อวายุ
นี่มันน้องคิโดเมื่อกี้
จริงไหม
ใช่ กองล้อมวายุเป็นไง
เป็นไงเป็นกัน
โอนจิ จิโนเซ
อิจิโนเซจัง นี่แน่ไม่ให้หรอกไม่มีทางหรอกเออจึ๊บ
เอื้อ เอ้ย
งั้นก็ต้องเจอท่านี้หน่อยฮึบรถสแพท ฮึบ
ไม่ใช่ละ ถ้าอะไรเนี่ยไม่เคยเห็น
อะไรเนี่ย ดวงดาวจากอวกาศ
ลงดาวซีสเปรดซีสเปรดพูดผิด
สีสเปรดอะไรล่ะ
มัดเล็กแห่งความพิโรธดิเฟเมอร์คาบิโอ
นี่คือมากับพี่โออะไรมันสลับมั่วหมดติดหน้าไปซะ
วัดเหล็กคุณธรรมต่างหากเว้ย
โอ้ยมันมีคุณธรรมตรงไหนเนี่ยฮะ
วัดเหล็กแห่งคุณธรรม
เฮ้ยไม่ได้
ต้านดิต้านดิ
ไม่ต้านเว้ยเปลือง GP
เดอะไม่ทาวเวอร์เดอะทาว
เธอไม่ tower บ้านเธอละเดอะ tower ดิเฮ้ย
เอ้ยเอาใส่ฟ้าไปกินเลยไป
พูดเหมือนเด็กเลย จัดไปครับคืนครั้งนี้นะฮะก็บอกได้คำเดียวนะฮะว่าทีมผู้หญิง
ยิงต่อบูบุคิ
เขาได้โกรธแล้วนะฮะครูเมื่อกี้บอกว่า
ริวไอซ่าอีเทอร์โนพิศาจ
ไป ฮึด
ไอพิซซ่า นี่แน่ ไม่มีใครซ้ำเลยดู
งั้นก็ต้องเจอท่านี้หน่อย 5-3
มัดเล็กไม่ใช่อะไร
หมัดเหล็กก็จะทำอะไรล่ะหมัดไร้ขอบเข
ที่แท้จริงคาริโอดีไปมาก
ต ไม่มีคาบิโอดีเฟมมา โอ้โห นี่นะครับ
ขอบ้านก่อน
เจอไปแล้วอะเจอไปแล้วเราจะต้องวิ่งเข้าไปอย่างเสียงดังนะฮะ จัดไป
เป็นไรนี่อยู่ดี
ฮึดโลสปัสวีทู เย้
นี่ตั้งทีมีท่านี้เหรอ
ทั้งทีมมีท่านี้จะทำไมอ่ะไม่ดูตัวเองเลยไม่ดูตัวเองเลยมีอยู่สองท่าเนี่ย ต้องให้พูดไหมว่าทั้งทีมนี้ในตูใช้อยู่ท่าเดียวเอาไหมฮะ เฮ้ยนี่แน่ติดหน้าไปซะไอ้หนู
เออติด กระจอกจริงๆเลยเอ็นดูเรา
บอกเลยคำเดียวนะครับว่า 2-2 นี่นะฮะว่าทำอะไรไม่ได้กันเลยจริงๆนะครับผม แล้วเปลี่ยนทีมทำไมนี่
นี่ หมูไอ้เบนเนี่ยเปลี่ยนหมู
แล้วเป็นจะด่าตัวเองทำไมครับ
ควายไง นี่เราต้องเอา
มาจัดไปครับผม
เอาไป
นี่มันมิดฟิลด์นี่หว่าเอามาทำไมวะเนี่ย นี่ก็มิดฟิลด์
โอ้โอ้ ไอ้พุทธกระจอกตุ๋ย
แล้วก็จัดไปครับกับทีมตัวเตี้ยทั้งหลายน่ารักน่าชังนี่มิดฟิลด์นี่ไม่อยู่ใน default ได้ไหมวะ
เมเวลซักกิ
มิดฟิลด์มิดฟิลด์ นี่มันกองหน้าพี่เล่นคนเดียวก็ได้ไหมบางทีมาจัดไปครับผม
อันสุ
ฮึดเคยกลัวไหมเคยกลัวไหมถาม นี่จะไม่มีคนให้ส่งจะไม่มีคนให้ส่งพูดเลยจะไม่มีคนให้ส่ง แล้วก็ถึงเวลายิงแล้ว ฮึดเนี่ยเดี๋ยวผมปิดหน้าขนาดนั้น
สลาตัน
สลาตันผันแปรเปลี่ยน
ไม่ใช่สลาตันมันไม่อยากติ่งไปไม่ได้
ผันแปรเฉยๆแต่ว่ามันต้องมีเปลี่ยนมั่งก็ใช่ไหมบอกว่าหมุนยาวอะไรเงี้ยก็ดีเซ่เยอะ
เอ้ย ม่านสยบฟ้าชาสีใหม่
ฉบับทาสีใหม่ได้เคยพูดไปแล้วไหมเมื่อ part 3มันก็จะไม่ผิด
เฮ้
ฮึด
อะไร
เฮ้ยเดี๋ยวเอาเอนโดมามุรุมาได้ยังไงนี่ยังเจอพลังความน่ารักของนัตสึมิเข้าไปฮะบอกได้คำเดียวว่าเอนโดมามุรุก็ต้องพ่ายแพ้พูดเลย
ฮะ
ตายแล้วฮึด
ไปเลยบอลดวงตา นี่พอมันตอนโตนะซึมิกับเอนโดแต่งงานกัน
ก็แล้วไงก็ใครก็รู้แม่ฮะบางทีตอนนี้ก็ยังเด็กอยู่อ่ะแต่งงานไม่ได้เข้าใจไหมจ๊ะ
แล้วใครติดปะ
มาอะไรหนักหนาจะอะไรหนักหนาฮึบ ถึงเวลาแล้วนะครับผมก็จะต้องจัดการ
เป็นผู้หญิงทั้งแท้แท้ดูมาผมมี
เอ้ยตายแล้ว เวรกรรมมันไม่มีท่ายิงเลยฟะ เปิดยาวฮึด โอเครับไปสีสองสีคอลินฮะสีเสือให้เลือกไอ้สีเสือ
สีเสือ
หลายสีให้เลือกมากมายถึง60สีเฮ้ยเดี๋ยวมันฟิวชั่นกันได้ไหมวะ
มึงยันเหรอมึงเคยเห็น
เอ้ยไม่ใช่ฟิวชั่นพูดผิดหมายถึงมันเตะประสานได้มันไม่ได้ช่างมันเถอะลูกเตะดวงดาวสวรรค์เย้
ลูกเตะดวงดาว
เดี๋ยวเสียงแมนเลย
ไม่ผ่าน เดอะทาวเวอร์ฟ้าฟ้าและเปรี้ยงเปรี้ยง
เปรียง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 
เฮ้ยดู อีเอื้อถูกเสียบเลยเป็นอะไร
ฮึด ถึงเวลาแล้วที่ต้องส่งกลับ
ได้เลย
เลยอะไรอ้า
เอื้อเป็นไงโม่
เฮ้ยหน่อยแน่ นี่แน่
เอื้อ
เอาไงเอาไง ไม่มีใครเข้ามาได้หรอก
เอื้อปลิวเลยคามิยาม่า
นี่แหละคือสิ่งที่ฉันต้องการละ
แพ้ผู้หญิงเหรอทีมนี้
ใช่ เพราะว่าไม่แพ้ได้ไงกับคนขี้ด่าอย่างนี้ฮะ ชอบด่าผู้หญิงเป็นสิ่งที่ไม่ดีเข้าใจไหมฮะน้องๆหนูๆอย่าลอกเลียนแบบนะจ๊ะ ฮึด นี่ก็เตะอย่างเดียวเลยชีวิตนี้ไม่เคยเตะได้ไงฮะลูกฟุตบอลนะฮะฮึด
นี่ไง
อ้าวโกงมาก เกียร์เสียทีพีฟรีเลยโถ่ ไม่เป็นไรไม่เคยกลัวครับผม
เย้
เอาหมดเวลาทางการแข่งขันนะครับผมโอ้โห น่าทึ่งจริงๆนะฮะว่าโดน 2-2 เข้าไปได้ยังไงเราก็ต้องยิงให้ได้ลูกหนึ่งครับ ไม่เคยยอมใครไม่เคยยอมใคร มา นั่นเอาฟูบุกิมาฟูบุกิบ้านเธอนะมี2ตัวฮะถามหน่อย
ไอ้นี่มันไอ้นี่ฟูบุกิไอ้นี่คาซึยะ
แล้วมันแยกร่างไม่ได้
ทำไมวะแล้วดีแกแยกอ่ะเออ
เคยแยกด้วยเหรอเอาจริงไหม
เคย ดีแกเคยแยก
ไม่รู้
แล้วมัน
มันก็ความสุขของคนที่หน้าตาดีเข้าใจไหมคนแบบว่า
ไม่เข้าใจ
ผู้จัดการทีมเขาเลือกมาดี
ไปกันเลยฟูบุกิ
เดี๋ยว นู่นฟูบุกิเหรอ
ไปเลยคาซึยะ
คาซึยะ
เยี่ยมเลย
อายา นี่มันอีกแล้วโค้ดไฟเยอร์
โคเจนไฟเยอร์คาบิโอดิเบรมา
ไม่เม่
ทำไมอยากเป็น
นี่ก็ชอบใส่คาบิโอดิเฟมาทันทีเลย
ที่
รู้ไหมคาบิโอดิเฟมานี่มันเป็นท่าของอะไรวะซันซัตของรีบอร์นนะรู้ไหมแล้วก็เอามาพูดเฉยๆมันเพราะมันเป็นท่าไฟเหมือนกันมันเท่
ไอ้นี่ก็มีไฟ
แต่นี่ก็พูดมั่วจริงๆเลย
ว่าอะไรเถอะ
โค้ดไฟเยอร์เฉยๆก็พอ
มันไง3-2ครับท่านผู้ชม
เอ้าเมื่อกี้พี่ใช้ขั้นไหนเมื่อกี้
ขั้น3
โหยังเข้าไม่ได้อีกอะคิดดูสิ
ขั้น
นับภาษาอะไรกับหัวใจ
อะไรนะภาษาอะไรกับหัวใจ
เจอหลอกไอ้หนู เอาไง เอ๊ะกำลังจะรับดูท่ารับปุ๊บดูลูกเตะดวงดาวสวรรค์เย้ ฉันถามไปเลย
เอาไปเลยหัดไล่ไม่คองเขตไม่ใช่นะ
ไม่ขอบเขตอะไรมันขอบเขต
หัดไล่คองเขตคาริโอดิเฟรมา
นี่ใส่ในคาบิโอที่เป็นมาที่ใส่มั่วหมดเลยเนี่ย
เดี๋ยว
โอ้ย
โรยตาหมดก่อน <laughs> เอามีได้หน่อยอีกสวยละ
หน่อย เรียบร้อยครับโรสพลัสวีทู
วิจู
ย่า
ยอมไม่ได้ยอมไม่ได้ เจอนี่หน่อยเมกาตันเฮ้
ย่า
นี่แน่เป็นไงเรียกมือได้เท่ไหม ตั้งสองก็โบ หัดมาเอลฟ้าฉบับท่าสีใหม่ ไอ้นกเลย
เรียบร้อยไม่เข้านะครับแต่เรียบร้อยทำไมวะเนี่ย น้อย
ก็ภาษาเก่งไง
มา ฮึด ไม่ต้องมาคาบิโอดิเฟมานะไม่เอาแล้วนะ
ไม่เอาก็ได้
บอกได้คำเดียวแล้วรำคาญมากเอาท่าคนอื่นไปพูด
มาวิ่งแข่งกันเอาไอ้อ้วนนี้วิ่งช้าอีก
ผมเท่อะแต่ทำไมอะ ประสานได้ไหมว่าไม่มีใครประสานได้เลยอะ
เป็นไรเนี่ยเป็นไรเอื้อโดนใครโดนใคร
โอ้ยตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก คาเกยามะนี่ไง
เป็นไงฟาวเลยเอนโด
เอนโดไม่สมควรที่จะมาเป็นกัปตันแล้วเป็นศูนย์หน้านะเฟ้ย
มันเป็นมิดฟิลด์ไปบางที
จริงไหม
โม่ไม่ยอมจริง
เดี๋ยว
นี่แน่ อัคคีสลาตันโคโดฮะ
โคโนฮะวิ่งไปทำไมนี่ขโมยหมดเลยโดนขโมย
อัดเดียวะก็โบ เรื่องอีบี
อัดเทวะบ้าอะไร ไปเบืองเฟ้ยฮึดหัดไล่ขอบเขต
ฮันเตอร์ แท้จริง
ที่แท้จริงอะไรก็ว่ากันไปอ่ะ ยังไงก็รับได้แล้ว วันนี้มันมีท่าอะไรของมันฟะ
ก็มีท่านี้ไง
อะไร
อ้าวมั่วเลยได้เลย
ได้เลยฮึด
น้อยแน่
โลสพัดวีทูปึ๊ดเข้าไปหนึ่งทีครับจ้า
ได้เลยกำแพงเต้าหู้
เอาเลยเอาพูดซะหิวเต้าหู้เลย ทำไมไหนบอกว่าเปลืองทีพีไงฟะ
แม่เหลืองเว้ยอะไร
ดูใช้เล่นแบบดูใช้เล่นแบบ
ขอบเขต ถ้าจริงก็ใครใช้ก่อนไหมบางที
รู้แล้วหมายถึงแบบว่าพี่ใช้ก่อนในตอนเล่นเนี่ยพี่ใช้ก่อนเข้าใจไหมแต่ใช้เอนโดมาโมรุ ก็เลยแบบว่า พี่เล่นก่อนอะไรเงี้ยเฮ้ยช่างมันเถอะไป let's go to the beach
Let's go to the beach to the beach เอื้อวิวเลย
เออโดนเข้าไปหนึ่งทีจ้า
ได้เลย
ว่าเฮ้ยทำไม ทีมมันแข็งแกร่งขนาดนี้วะ
Let's go Let's go to the beach to the beach
เฮ้ยจะพึ่งยิงไอ้ ยาลังกะ
Let's go to the beach to the beach บิวไปซะอีเทอร์โนกระจอกจริงๆวิสา
ไอ้อ้วนมันไม่มีท่าทำไงวะ กระจอกจริงๆดิสัตว์พนงตัวเองมากเลย ชื่ออะไรละฟูกิเอ้ยอาซึยะเอ้ยอาซึมะเอ้ย
โอ้ อาซุยะ อาซุยะถูกแล้ว
อาซึยะ
อาซึมาเจน
อาซึมะนี่มาแบบว่า
นารูโตะไว้มาดิ
นารุโตะพอดีดูแต่นารุโตะไง
เหรอ
เหลืออะไรเราดูจริงจะบ้าได้ไงกระมังถังแตก ชีวิตนี้
ชีวิตนี้ต้องเจอ
ต้องมาเจออะไรที่แบบว่าสู้กับผู้ชายนี่เป็นอะไรที่ยากจริงๆเลยใช่แล้ว
อะไรจริงๆเลยใช่ไหม ตั้งใจนี่ไอ้น้อง
ต้องเจอท่านี้อีกแล้วลูกเตะฮึบ
ควงสวัสดิ์มรณะ
ดวงดาวไม่มีของสว่านไป นี่ก็ งงจริงๆเลย เอาไงครับ
หัดมานสยบฟ้า ฉบับทากิผู้ใครและทากิใหม่ด้วย
อ้าวอย่ารับได้ไงวะ
เฮ้ย
โอ้โห
คนจี เอ็นโดอ้าวถูกแย่งเจ๊หน้าตาเฉยเลย
อ้าวถูกแย่งเฉย
เป็นไว้ที่ยังพูดคำนั้น
ได้จะ นี่แน่เป็นไงเท่ไหม
สวยดู
เป็นผู้หญิงที่แบบว่าเท่มาก
ได้เลย เอนโด
ไอ้นั่นมันใช้ท่าอะไรของมันวะ
เอนโดอยู่ไหน เอนโดเอือบดูเลย ไม่ให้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 
ไอ้ยาอะไรวะฮึส
อะตอนิกเบรก
ไม่แม่เอาจริงๆท่าอะไร
ไม่รู้จะไม่
จะบ้าแล้วเมื่อกี้ยังพูดอยู่เลยลืมได้ง่ายมาก
เร็วลกมันคามอนคามอน
โอ้โหอีกแล้ว
ยิงเองไม่ได้มาโดย อาซานีวิบาทะลวงภพ
มาสุด อ้าย แม็กซิแม็ก
มันวิ่งแม็กไม่ได้
จริงไหม
อะไรหักจอมัน ไล่ขอบเกต
อะไรขอบเขตไม่บางทีนี้อะไรหัดจมมันตรงไหนวะจะจมมันบ้านเธอแหละแขนยาวแบบเนี้ย
พูดผิด เป็นไรเป็นไรไม่ให้ไม่ให้
เอ้ย หน่อยแน่ฮึด
ไม่ให้หรอกไม่ให้ออกไม่ให้ออก
หน่อยแน่อะไรอะไรอะไร จะทำไมจะทำไม
ไม่ยอมบอกอีก
โดนหลอกแล้ว อ่าเป็นไงฮึด
ไอ้บราว
ไอซ์บลา
จึ๊ดนี่มาตั้งเอาบุกนี่นะ
ฟูบุกิอะไรอะจึ๊บอะจึ๊บ
มีนะอัดจึ๊บอีกมีนะมาอัดจึ๊บอีก ถูกหลอกแล้วไอ้หนู โอ้อาสุยะ ได้เลย
เอาไง
จ่อจ่อนี่แหละ อยู่ไปซะอีเทอร์โน พิศาจ ตีเลยอันนี้ชอบมากเลย
เอาซะแบบว่าเย็นเท้าเลยทีเดียวเฮ้ยขั้นสองก็พอหัดคุณธรรม
มัดเล็บคุณธรรม
เอาไปเลย G3
เร็วไว้ซะ
ติดหน้าเป็นซะ
เฮ้4-2ครับผม
โอทีพีจะหมดแล้วอ่ะเว้นกรรมบ้าจริงพี่ชาย
เย่หล่อจริงๆเลยข้อนี่
เอาเลยเอาที่สบายใจนะเอาที่แบบว่ากระจกไม่เคยส่องอะนะ
อ้าวตัวเนี่ย เอือ76เอือ
ไม่ได้ว่ะตัว
เอ้ยบูบุกิเหลือ 1M
1M นี่ล้านหนึ่งเลยนะ โอ้ย100เต็มหมดเลยอะ
71วะโดมอน โหนี่หนึ่ง
อ้วนนี้ไม่มีท่าจะให้เอามาทำแปะยิ้มอะไร
โม่ไง เอนโด เอ็กคิโด
อึบอึบอึบไป
เดี๋ยวไม่ไปก่อนนู้น
ไปเซ่เอากิโดบ้ามาอยู่ด้านหน้าเนี่ยฮะ
เดี๋ยว
ไม่เน้นยิงแล้วครับไม่เน้นยิงแล้วครับ ถึงก็เก็บไปเลยนะฮะ แล้วก็คิด
อย่า ยี่
เย่อะไรเย่อะไรคิดคิดคิด
<laughs> ไปละ
มา let's go to the beach
Let's go to the beach to the beach to the beach
บีที่แปลว่าจังหวะใช่ไหมถุยบีที่แปลว่าทะเล
คาซึยะออกไปแล้วครับผม
ถุย ออกไปสิใครจะชอบกันเล่า
ทุกคนชอบบูบูกิกับคาซึยะหมดเลยน้องไฟ
ฮึด ไอ้จ้าทำไมวะ
เฟรมแดดหล่อไหมหล่อไหม
โอ้ ยหล่อไหมหล่อไหมอะไรไม่สนใจผู้ชาย
เหรอ
ดูดิผมปิดหน้านี่มองไม่เห็นทางเลยตัว
คิโด นายคือ Let's go to the beach
อึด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 
ONG เยี่ยม
ไอ้ย่า
สเกเทรุโอจิ
ฮึด
ตีนะอัคคีควงศกไอ้เบี้ยอัคคีตลาดอันคนวะคู่ประสาน
เอาคุณนะฮะมาทำแปะยิ้มอะไรเนี่ย
เฮ้
งั้นจัดไปในขั้นสาม อย่างใสๆ
Let's go to the beach
ฮึดฮึดหัดไร้ขอบเข
ที่แท้จริง
ต
คนละเรื่องคนละเรื่องบอกว่าคนละเรื่อง5-2เลยเป็นไง
มันทำแข็งแกร่งอย่างนี้วะไม่ออมมือด้วยนะโหดร้ายมากคิดจะยิงก็ยิงอย่างนี้ก็ต้องเจออย่างนี้มั่งละ
เย่ เร็ว อื้อเลย อื้อเลย
ไอ้ย่า
นี่เป็นไง
อะไรวะ
จงหายไปซะเอา
อ้าว
เราหายเฉยเลย
ฮึดท่าอะไรเอ่ย
เจ้าหัวชนโม
เดี๋ยววิ่งมาทำไมเนี่ย
อะไรเนี่ย
โง่หนัก ฮึดโง่มากๆ
ล่วงเลยเป็นไง
ไม่ให้ใช้หรอกคาเกยาม่าฮึดจึ๊บ
คามายามะเอ้ยคาเมยามะคาเกยามะ
ลูกเตะ ช่างมันเถอะผันแปรเปลี่ยน
ได้เลย
ไม่เลยอีกแล้ว
กำแพงมหากาเต้าหู้
<laughs>
นี่แน่ดูอีก
เอ้าหลุดด้วยเว้ยเฮ้ย
ตีลังกาเลย
หลุดด้วยเว้ยเฮ้ยหลุดด้วยเว้ยเฮ้ย
หัดมันสยบฟ้าของคุณเอนโดที่เลียนแบบมาเลยเรา
โอ้โห
เล่นโกทูดบีทเลยเดี๋ยว
อะไรออกมา
นี่แน่เป็นไงให้ท่ามันหมดก่อน
ต้องการอะไรจากสังคม ฉลาดมากนะได้ท่าหมดก่อนเนี่ยนี่คือลูกเตะมุมที่สุดยอดที่สุดของบาร์เซโลนาครับ
ได้เลย
บาร์เซโลนาทุกทีเลยโถย
บาร์เซโลนาทุกที
ไม่ให้ใช้หรอกหน้า
นี่มัน
นี่แน่เอาไปเลยผงยาสลบ
พี่โดนักกีฬาที่กูก็มานอนหลับข้างสนามไม่ได้
ใช่ไหม
อีเลย
เอาเฮ้ย
มืดบอลอีก
เรียบร้อยครับอึ๊บส่งกลับไอ้ยาไอซ์
ฮะ ไอ้บราวไอ้นั่นเสียงผู้หญิง
บาว ถ้าเป็นภาษาใต้อะไอ้บาว
ไอ้บราว
ไอ้บาว
เอาเจเลย
ตำปื้อตำปื้อฮึด ไม่ให้อ้า
แล้วก็ตีโอ้นี่เป็นแฟนไหมเนี่ย
ไม่ใช่แฟนมันเป็นท่าของมาสค์ไรเดอร์คาบุโตะ
มาเลยเดอร์คีบอก
คิบะก็ได้ฮะคิบะได้
อีเลย
เหมือนเป็นการแปลงร่างที่แบบว่าแข็งแกร่งที่สุดไอ้โลกนี้กันหน่อยหนูฮึดเยอะ
อีนะ
ฮึดโดดได้เฟ้ยเอานี่ลืมเสียงผู้หญิงเลยโอเคเอาใหม่เนาะฮะจงตายแล้วทุกคนนะฮะขอกลับมากับแบบว่าเสียงน่ารักน่ารักดีกว่า
แล้วทำไมเขาไม่มาไม่รับวะ
ฮึด ฮึด
วายหนักเลย
เอ้ยออกไปเลยเยอะ เลโอสแพทวีทู
วีทู วิสแม็กซ์ฟ้า
ไม่แม็กได้
เอ้ยฮักไล ฮอปเคทฮันเตอร์
ไม่มีฮันเตอร์ อันโตฮันเตอร์
เอื้อเป็นไง 3-5เลยก็
ขอบเขตเหรอขอบเขตเหรอ 3-5เลยอีกสองลูกจะตีเสมอแล้ว มันยากเหลือเกินนะฮะกับการที่จะตีเสมอได้
อะไรเนี่ยเมื่อกี้
อะไรอะไรอะไร
ทำไม
มา อีก5 นาทีนะฮะรู้ผลกันได้แล้วนะครับว่า
เดมอนไปเลยเอื้อเดมอนเรา เล่นโกทูนาบี
นี่คือการเปิดช่องแบบว่าสวยงามนะฮะของจังหวะนี้ของบาร์เซโลนา
บาร์เซโลนาทุกครั้งเลยแล้วลืมเสียงผู้หญิงเอื้อเป็นไงโด
ตายแล้ว
นเลย
ทีมเกิร์ลกรุ๊ปจะบอกว่าจะสู้ให้สุดความสามารถเลยฮะ นี่เกิร์ลกรุ๊ป
ชอบฟูบุคิหรือปะ
นี่เนี่ยขอจีบหน่อยนะฮะผู้พิจัง
เอ
เอือบ
ออะไรไง
แล้วก็เต้นตามด้วยนะฮะ อะจึง
ตาของจริงที่ถูกแย่งไปนานแล้วกว่าจะลีลาได้เนี่ย
เอาแล้วส่งให้นู่นทำไมวะ
แล้วเป็นกูโง่อีก บอกว่าอยากเข้าไป
เฮ้ยยาทาบาดีกันโคตรเกลียดเลยเฮ้ย
สองคนประสานกัน
ไม่รู้อะไรช่างมันเถอะ
ก็เล็กโกทูนาบีทไง
งั้นก็จัดไปให้กับท่านี้เลยครับผม
สลาตันแปลงฟัน
ทำไมอ่ะ ทำไมตลาดตันแปลงฟันอ่ะ เอาไม่ตอบอ่ะนึกว่าจะเล่นมุกอะไร
แต่ง เอง
แต่งบ้าสลาตันแปลงฟันแล้วไม่ได้เกี่ยวเลยสลาตันผันแปร
เอาแค่ขั้นสามเยอะเลยสาม
เออ
อีไหนไม่เข้า
ขั้นสามเลยเหรอ โอ้โหโหดร้ายมากพูดเลย
อีบีแล้วครับ เล็กก็ทุนบีดเลย
โอ้โหโอ้โห บอกได้คำเดียวว่าเจอกันหน่อย
สึนามิยิงมั่ง
นี่นะยิงมั่งเป็นไงล่ะนี่คือขั้นเทพครับขั้นเทพ you know ฮึด ไอ้หน้าแมวทั้งหลายเจอกันหน่อย
ยา ยา
เอ้ย
อุ้ยสวย
นี่แหละฮึดย่าสามเหลี่ยมโม
ไม่ได้
รน อะไรอะไรเหรอ
เอ้า
สามเหลี่ยมมรณะ
โซมรณะ
โซนมรณะ
ไม่
ที่สอง
โซมรณะสอง
เออโซนมรณะสอง
ใช้มั่งเดียว
อะไรอะไร อันนี้ไม่ได้เซ่ดิ โตโตโตอันโต
ฮันโจ
นี่คือพูดญี่ปุ่นเลยคือคิดชื่อท่าไม่ออกละ
อีแน่
เฮ้ยรับได้ไงวะ
โซมรณะสองครับจบ
แพ้ละแพ้ละแพ้ละ ปีดละปีดปีด
บอกว่าอย่าพีดนะ
เปิดครับเปิด
โชว์ท่ามั่งจะโชว์ท่ามั่ง
ไอ้จ้า
อีแน่
แล้วก็ส่งให้เพื่อนใช่
อีจะโชว์ท่ามั่ง บอกว่าครับผมจะโชว์ท่ามั่ง
ไอ้จ้า เดอะทาวเวอร์โชว์ทำไม
แล้วเดี๋ยวจะโชว์ท่าอื่นให้ดูโซมรณะสองมั่ง
มา ไหนอ่ะไหนอ่ะ
ก็หาอยู่นี่ไงลูก
ไม่ให้ใช้หรอก ใช้ไปมันก็เท่านั้นหมดเวลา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  หมดเวลาเข้าไปรับลูกสิเออหมดเวลา
ชนะแล้ว
เรียบร้อยครับแพ้อย่างราบคาบเลยครับเกิร์ลกรุ๊ปปะทะไรมงอีเลเว่นเอ้อีเลเว่นยังใช่ไหมไรมงเฉยๆ
อีเลเว่นแล้ว
อีเลเว่นแล้วเออ
ทีมโกกรุ๊ปคืออะไร
เกิร์ลกรุ๊ปไงก็นี่เกิร์ลกรุ๊ปตัวจีไงน่ารักไหมคิดชื่อไม่ออกแล้วไม่รู้ชื่อท่าอะไรโอเคครับขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย